การพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอแนะนะครับ ซึ่งจะ คาดหวังว่าจะได้มีโอกาสพัฒนามากขึ้นกว่าคะแนนฐานเดิมนะครับ ก็ยินดีนะครับ ผมก็พร้อมที่จะดูแลคณะกรรมการตลอดทั้งวันครับ ขอขอบคุณครับ
ธานี กรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง
ก่อน นะคะ แล้วเขาก็จะ ส่งคะแนนมาให้นะคะ ส่งคะแนนมาให้ว่าท่านได้ ประเมินได้อย่างอย่างดีที่สุดก็คือดี นี่คือการอ่านซาเขาก็จะถามต่อว่าท่านจะให้ประเมินแบบท่านจะให้ประเมินไหมประเมินแบบ onsite แต่ประเมินแบบออนไลน์ ก็คือเขาจะมาเจาะเขาจะนัดวัน แล้วก็มา ออนไลน์ ท่านจะใช้ซูมท่านจะใช้ทีมหรือจะใช้อะไรก็แล้วแต่ ทีนี้เขาก็จะขอดูในส่วนที่เขา อยากดู ก็คือเขาก็จะอย่างเช่น อ่า ขอดูตัวอย่างการเขาจะประสานมาก่อนขอดูตัวอย่าง การสอนหน่อย พอถึงวันปุ๊บเขาจะดูอันนี้นะ เขาก็จะขอดูก่อน เขาขอดูแผนหน่อยคุณก็ต้องเตรียมแผนไปให้เขาดู แล้วทีนี้ถ้าเป็นแบบ onsite
ข้อแรกก็ไปแล้ว เจอข้อแรกก็สะดุดแล้ว เห็นว่ามัน ว่ามีดีว่ามีดีเอามาเด้อนี่เด้อ ประเมินผล งบประมาณมีไหม สี่ครบเนาะเอามาอยากให้คุณ จากการสำรวจของงานนั้นงานนี้มาเพื่อที่จะชนะ